นะครับขอกล่าวสวัสดีครับวันนี้ พบกันเช่นเคยนะครับวันนี้พามาดูรถเข้าใหม่นะครับอีกหนึ่งคันนะครับเป็น Mitsubishi Triton นะครับเป็นกระบะ4ประตูนะครับคันนี้กระบะ4ประตูนะครับตัวสูงนะ เป็นรุ่น 2.4 GLS Limited Plus นะครับ 2.4 GLS Limited Plus นะครับ คันนี้เป็นกระบะเกียร์ออโต้นะครับกระบะเกียร์ออโต้นะบอกเลยว่าราคาไม่แพงปีไม่ลึกนะครับราคาไม่แพงปีไม่ลึก ใครที่มองหารถใช้งานนะครับเกียร์ออโต้แนะนำเลยนะคันนี้นะครับ น่าสนใจนะฮะน่าสนใจนะครับ นะใครที่เข้ามานะครับฝากกัน กดไลค์กดแชร์กันนิดนึงนะครับกดไลค์กดแชร์กันนิดนึงนะฮะให้กับเจ้ารถสวยๆคันนี้หน่อยนะครับอ่ะมาดูรถกันดีกว่านะครับ เจ้าคันนี้นะฮะเป็น Mitsubishi Triton โฉมที่ 2 นั่นเองนะครับเกิดอยู่ราวๆปี 2015 นะครับประมาณนั้นนะฮะ2015 ถึงราวๆกลางปี 2019 นะครับก่อนจะเปลี่ยนโฉมนะ ซึ่งเจ้าคันนี้ก็ดูดุดันดีนะครับด้านหน้าใหญ่ๆไฟใหญ่ๆนะครับส่วนตัวผมก็ว่าก็สวยดีนะโฉมนี้นะครับ นะอ่ะเรามาดูตัวรถกันดีกว่านะครับได้อะไรบ้างสำหรับเจ้าตัว 2.4 GLS Limited Plus นะครับ ก่อนอื่นเลยนะไฟหน้านะครับนี่ดวงโตๆแบบนี้นะใหญ่มากๆนะเนี่ยเห็นไหมฮะ ใหญ่กว่าแขนผมอีกนะครับ นะสำหรับเจ้าไฟหน้านะครับมีไฟโปรเจคเตอร์ให้ด้านในนะครับมีไฟ daylight นะฮะแล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับใหญ่ๆแบบนี้เลยนะสำหรับโคมไฟหน้านะครับกระจังหน้านะครับ ช่องระบายอากาศใหญ่มากนะเป็นซี่ๆแบบนี้นะครับ สวยงามนะครับโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครนะครับสำหรับ Mitsubishi Triton นะครับด้านล่างนะครับเป็นแผงคล้ายๆรังผึ้งนะแต่ช่องใหญ่นะครับ รังผึ้งช่องใหญ่แบบนี้นะครับระบายอากาศนะครับแล้วก็มีไฟตัดหมอก ให้นะครับบริเวณนี้นะ สวยๆนะครับด้านหน้าใหญ่ๆดุดันกันเลยนะครับสำหรับไททันโฉมนี้ถัดมาด้านข้างนะครับซุ้มโป่งล้อนะอันนี้นะครับสวยๆนะ ติดมาจากโรงงานนะครับสีเดียวกับตัวรถนั่นเองนะครับ สวยสภาพดีแบบนี้เลยนะฮะ ล้อแม็กเป็นล้อแม็กติดรถนะครับ แม็กเดิมจากโรงงานนะครับเป็นแม็กขอบ17นะครับแบบนี้นะสวยๆนะครับ นะริ้วรอยไม่ค่อยมีนะฮะ นะ ใส่ยาง ดันลอปนะครับขนาด265 65นะครับขอบ17นั่นเองนะครับ มีชายบันไดข้างให้นะครับชายบันไดข้างนะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกข้างแล้วก็เป็นโครเมียมแบบนี้นะครับ สวยๆแบบนี้เลย นะมือจับนะครับเป็นโครเมียมเช่นกัน มีปลดล็อก keyless นะครับ ตรงนี้นะครับฝั่ง ผู้โดยสารด้านหน้าก็มีนะครับ แล้วก็ตัวกุญแจเป็นแบบรีโมทนะ มีระบบ Immobilizer นะครับ แบบนี้เลยนี่4ประตูนะครับ สวยๆ นะนี่นะฮะ ด้านหลังนะครับ มีใส่หลังคาแคลิบอยมาให้นะครับ ใครไม่ชอบแจ้งได้นะ เราเอาออกให้ได้นะครับ นะแต่เก็บไว้ก็ดีนะครับเผื่อทุบของนะ กันแดดกันฝนได้นะครับ สบายๆนะครับ ด้านท้ายนี่นะฮะไฟ ท้ายสวยๆนะครับพาดยาวถึงตรงนี้เลยนะสำหรับไฟท้ายนะครับ เล็กๆหน่อยนะฮะสำหรับไฟท้ายโฉมนี้นะครับ นะไททันนี่ชัดเจนนะครับ มีกล้องมองหลังให้นะ เรียบร้อยนะครับ ไฟเบรกดวงที่3นะครับ นะดวงที่4นู่นบนหลังคานะฮะ แล้วก็มือจับเป็นโครเมียมโลโก้ใหญ่ๆแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์มีเวกนะครับ clean ดีเซลนั่นเองนะครับ มีกันชนท้ายให้ครบๆสวยๆแบบนี้เลยนะสำหรับภายนอกนะบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะภายนอกสวยมากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่านะเป็นยังไงนะฮะสำหรับเจ้า Mitsubishi Triton คันนี้นะ เดี๋ยวให้ดูกุญแจก่อนนะครับ นี่ลักษณะตัวกุญแจนะครับ เป็นแบบนี้นะฮะ นะครับเราไปดูด้านในกันดีกว่านะ นะครับ เปิดประตูออกมานะครับ นี่ด้านในนะครับ จะเป็นสีออก สีเทานะครับ เทาเข้มตัดกับเทาอ่อนนะครับ ก็ดูเก๋ๆดีนะครับ สวยงามนะครับ กระจกนะครับ ปรับด้วยไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ มือจับเป็นโครเมียมนะครับ ปรับกระจกข้างนะครับ พับกระจกด้วยไฟฟ้านะครับ กดปุ่ม start นะครับ ไฟหน้าปรับระดับได้นะ แล้วก็มีฮีเตอร์ตรงนี้นะครับ เบาะนะก็จะได้เป็นเบาะหนังนะครับ แบบนี้นะ เย็บด้วยด้ายสีเทานะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมฮะ นะปรับ manual นะครับตัวพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับ ก็ให้มาเต็มระบบนะครับ ให้มาเต็มระบบ นะสมกับเป็นตัว 2.4 GLS Plus Limited นะครับ นี่มาดูมีอะไรบ้างนะฮะมีปุ่มนะครับในการปรับนะหน้าจอนะครับ แล้วก็ตรงอันนี้นะฮะ display ที่ไมล์นะครับ รับสายวางสายนะครับ ตรงนี้นะฮะแล้วก็มี cruise control ให้นะครับ ล็อกความเร็วนั่นเองนะครับ ครบๆจัดเต็มไปเลยนะฮะ ตัวรถไมล์เท่าไหร่เดี๋ยวขึ้นมาสตาร์ทให้ดูนะครับ สักครู่เดียว สำหรับหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ เจ้าคันนี้นะไมล์นะครับ อยู่ที่100,000 กับ 9,000 โลนะฮะ100,000 กับ 9,000 โลนะครับ รถเป็นรถปี 2017 จดทะเบียนลงเล่ม 2018 นะครับ นะนี่นะฮะ แจ้งราคากันเลยแล้วกันนะครับ คันนี้ราคา 519,000 บาทนะครับ 519,000 บาท นะอันนี้เป็นข้อมูลรถนะครับ ใบจดทะเบียนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะฮะในส่วนของจอนะครับหน้าจอกลางนะครับนี่นะฮะ เป็นจอสีนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ นะรองรับการเชื่อมต่อนะครับเยอะแยะมากมายนะมี Apple CarPlay Android Auto ให้ด้วยนะครับ นะใช้งานง่ายใช้งานสะดวกนะครับ นะสำหรับรถรุ่นใหม่นะครับแบบนี้เลยนะฮะ แอร์ต้องบอกเลยว่าเป็นแอร์ออโต้นะครับนี่กดลงไปนะฮะมีหน้าจอ ดิจิตอลนะครับโชว์แสดงผลนะครับ ปรับอุณหภูมิได้นะฮะปรับพัดลมแล้วแต่ คุณลูกค้าสะดวกเลยละกันนะครับสำหรับตรงนี้ นะมีปุ่ม USB ให้ตรงนี้นะครับ เชื่อมต่อนะครับ power outlet ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็วางของได้นะประมาณหนึ่งนะครับ คันนี้เกียร์ออโต้นะฮะนี่เห็นไหม นี่นะครับเกียร์ออโต้ นะสวยๆนะครับดีไซน์ ดีนะจับกระทัด รัดดีนะครับนะกระชับมือนะครับ แบบนี้เลยตรงนี้ก็มีที่วางของให้นิดหน่อยนะครับมีที่พักแขน นะตรงนี้ก็แบ่งนะครับมีชั้นบน แล้วก็มีชั้นล่างลึกมากๆนะครับลึกมากๆนะแล้วก็มี power outlet อยู่ข้างในอีกช่องหนึ่งนะครับ โอเคเลยนะฮะ เจ้าคันนี้นะครับ เอกสารก็มีให้นะครบนะครับนี่ นะฮะชุดเอกสารคู่มือนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะฮะ นะครับเกี่ยวกับตัวหน้าจออันนี้นี่เองนะครับก็ใครลองเล่นศึกษาไม่เข้าใจเปิดคู่มืออ่านดูได้นะครับ นะแล้วก็ตัว book service นะครับแล้วก็เป็นคู่มือด้วยนะในตัวนะครับสำหรับค่าย มิตซูบิชินะฮะก็ รวบรวมอยู่ในเล่มเดียวนะครับ แบบนี้นะเดี๋ยวเราไปดูเบาะหลังกันนะครับ นี่นะฮะสำหรับในส่วนของเบาะด้านหลังนะครับ ก็สวยๆเช่นกันนะครับเบาะหนังสวยสภาพดีแบบนี้นะฮะ นะครับใหญ่นะห้องโดยสารใหญ่กว้างขวางนะครับ นั่งสบายๆนะ นี่นะฮะหลังคานะสวยๆนะครับ นี่เลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของฝากระโปรงห้องเครื่องกันบ้างนะครับเป็นยังไงนะครับเปิดออกมาแล้วนะฮะอันนี้จะเป็นหน้าตาของเครื่องยนต์นะครับของเจ้าไททันนะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.4 นะ ดีเซลนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับสภาพสวยๆนะห้องเครื่องนะครับ สวยเดิมสภาพดีนะครับไม่มีการทำสีนะครับ รถไม่เคยมีประวัติเสียใดๆนะครับน็อตไม่มีการแกะขับแกะขยับใดๆนะครับดูนะครับ ใกล้ๆกันแบบนี้เลยนะ นี่นะฮะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะฮะตัวฝากระโปรงนะครับแผ่นกันความร้อนนะสวยสมบูรณ์นะครับไม่มีขาดหลุดลุ่ยใดๆนะครับ เป็นไงบ้าง นะครับ โอเคนะฮะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเจ้าคันนี้นะ Mitsubishi Triton นะครับ เป็นกระบะ4ประตูตัวสูงนะครับ ปี 2017.2018 นะครับ กับรุ่น 2.4 GLS Limited Plus นะครับ ราคาอยู่ที่เพียงนะฮะ 519,000 บาทนะครับ 519,000 บาท ได้กระบะ 4 ประตูตัวสูงเกียร์ออโต้นะครับนะสภาพสวยๆวิ่งยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ นะก็เป็นรถที่น่าสนใจนะฮะใครที่มองหาอยู่นะครับ ก็ลองมาดูกันก่อนได้นะฮะคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับฟรีดาวน์ได้นะ ผ่อนเริ่มต้นนะครับ ออกรถ0 บาทนะประมาณ 9,000 กว่าบาทนะครับผ่อนประมาณ 9,000 กว่าบาทนะ คันนี้นะครับสนใจก็ลองมาดูกันนะครับ โอเคนะฮะสำหรับวันนี้ก็ฝากเจ้าคันนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับใครที่สนใจก็โทรหาผมนะครับ 098 282 2435 นะครับ 098 282 2435 ติดต่อได้ทุกช่องทางเลยนะครับ นะโอเคนะฮะสำหรับวันนี้ขอฝากเจ้าคันนี้ไว้ด้วยไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับจะมาไลฟ์เป็นรถอะไรนั้นก็คอยดูติดตามรับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับสวัสดีครับ